และนี่คือเครื่องเล่นเพลงระดับ Hi-END ที่มาพร้อมแอมหลอดในตัวเครื่องจากทาง Cayin รุ่นใหม่ล่าสุดกับ Cayin N3 Ultra รายละเอียดจะเป็นยังไงเรามาติดตามไปพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ๆจากทางเรา Holysai ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เราไปดูพร้อมกันเลยครับ Cayin N3 Ultra เป็นเครื่องเล่นเพลงรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Cayin ที่ได้ทำการพัฒนาต่อยอดจาก Cayin N3 Pro โดยภายในตัวเครื่องครับเขาจะแบ่งภาคแอมเป็น 2 ระบบในส่วนของภาคแอมหลอดครับทาง Cayin เขาได้เลือกใช้หลอดแก้วสุญญากาศแบบวินเทจเกรดทหาร เป็นหลอดแก้ว Raytheon JAN 6418 จำนวน 2 ตัว ซึ่งเป็นวงจรหลอดแก้วรุ่นที่ 3 ที่ทาง Cayin ได้ทำการพัฒนาออกแบบให้มี output อนาล็อกที่ขับออกมาได้ทั้งหมด ซึ่งจะต่างจาก N3 Pro ในรุ่นก่อน และอีกหนึ่งส่วนภาค DAC ที่ทาง Cayin เขาได้เลือกใช้นะครับ จะเป็นชิป DAC จากทาง AKM ในรหัส AK4493S จำนวน 2 ตัว เป็นชิป DAC สเตอริโอ 32 บิต ที่มีช่วง dynamic เสียงที่มีความกว้าง และสัญญาณรบกวนที่ต่ำ โดยจะรองรับการถอดรหัสสัญญาณเสียงในระดับ PCM 768 kHz 32 บิต และ DSD 512 รวมไปถึงตัวควบคุมเสียง 4 ช่องทิศทาง JRC NJW 1195A เป็นชิปควบคุมเสียงแบบอนาล็อกที่มีความต้านทานต่ำ โดยส่วนมากเขาจะใช้ใน Preamp เกรด Audiophile ที่ให้ความแม่นยำในการถอดรหัสสัญญาณเสียง แถมยังเลือกใช้ออสซิลเลเตอร์ AS318 จำนวน 2 ตัว ที่จะช่วยแปลงสัญญาณเสียงให้มีความแม่นยำ และมีความบิดเบือนของเนื้อเสียงที่น้อยที่สุด โดยภายในตัวเครื่องจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ให้กันมาอย่างจุๆขนาด 4,500 มิลลิแอมป์ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานอย่างเต็มที่ตัวเครื่องยังรองรับการชาร์จไวในระดับ QC 3.0 ได้อีกด้วย โดยในส่วนของภาค Line Out นอกจากจะใช้กับช่องสัญญาณแบบ 3.5 มิลลิเมตรได้แล้วนะครับ ยังรองรับการใช้งานแบบ Output Balance ขนาด 4.4 มิลลิเมตรได้อีกด้วย โดยเราจะสามารถตั้งค่า Phone Out และ Line Out ผ่านทางตัวเครื่อง ในส่วนของระบบการใช้งาน Cayin N3 Ultra โดยตัวเครื่องครับเขาจะมากับระบบ Cayin App Music เป็น Android ระบบปิดที่ทาง Cayin ครับเขาได้ทำการออกแบบระบบ UI ให้ใช้งานได้ง่าย และมีความไวในการโหลด โดยใช้ CPU Snapdragon 425 เป็นตัวประมวลผล โดยเราสามารถเลือกโหมดการใช้งานในการฟังได้ 3 รูปแบบ ได้แก่แบบแอมหลอดที่จะมีให้เราเลือกในรูปแบบของ Classic Tube และ Modern Tube และการใช้งานในรูปแบบ Solid State ซึ่งการใช้งาน 3 รูปแบบนี้จะมีแนวเสียงที่แตกต่างกันออกไปในส่วนของการออกแบบ Cayin N3 Ultra นะครับ ตัวเครื่องครับขึ้นรูปด้วยวัสดุอลูมิเนียมอลลอย มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 4.1 นิ้ว ที่มีความกว้างกำลังดี สีสันสดใส ด้านล่างของหน้าจอจะมีปุ่ม Home ไว้ใช้ควบคุมหน้าจอหลัก รวมไปถึงแสดงสีสถานะไฟล์ที่เราเล่นเพลง โดยด้านบนของตัวเครื่องครับจะมาพร้อมกับปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง ด้านขวาของตัวเครื่องจะเป็นในส่วนของปุ่มควบคุมการเล่นเพลง ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม knob ที่เราสามารถหมุนเพิ่มลดเสียงได้ ปุ่มถัดมาก็จะเป็นปุ่มย้อนหลัง ปุ่มหยุดเพลงและเล่นเพลง และปุ่มเลือกเพลงถัดไป และฝั่งด้านซ้ายของตัวเครื่องครับก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบ micro SD card ที่จะรองรับ micro SD card ได้สูงสุดถึง1 TB พร้อมกับช่องระบายความร้อนด้านข้างตัวเครื่องในส่วนของด้านล่างของตัวเครื่องจะมาพร้อมกับช่องสัญญาณต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่อง USB-C ที่จะทำหน้าที่เป็นช่องชาร์จไฟ และรองรับการใช้งานในรูปแบบของ USB DAC ช่อง Line Out 3.5 มิลลิเมตรและช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรรวมไปถึงช่องแบบ balance 4.4 มิลลิเมตรโอเค และแล้วก็มาถึงเวลาแกะกล่อง Cayin N3 Ultra กัน มาดูกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง เมื่อเราเปิดกล่องมาครับเราก็จะเจอกับตัวเครื่อง Cayin N3 Ultra อยู่ภายในกล่อง แล้วมาดูที่ตัวเครื่องกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไง เมื่อได้ลองจับตัวเครื่องครับตัวเครื่องนี่มีขนาดพอดีมือเลยไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป หน้าจอสัมผัสใช้งานได้สะดวก รวมไปถึงปุ่มควบคุมการใช้งาน ที่ออกแบบมาให้เราใช้งานภายในมือเดียวได้แบบสบายๆ โดยในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆ ก็จะมีเคสซิลิโคนเนื้อแข็งให้เรา 1 ชิ้น สาย USB Type C 1 เส้น ฟิล์มกระจกสำหรับกันหน้าจออีก 1 ชิ้น คู่มือการใช้งาน และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ Cayin N3 Ultra แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่า อุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น และนี่คืออุปกรณ์เสริมหล่อกับเคสหนังดีไซน์สุดเท่ที่ทาง Cayin ได้ทำการออกแบบให้กับ Cayin N3 Ultra ในครั้งนี้นะครับผม โดยตัวเคสชิ้นนี้ต้องซื้อแยกจากตัวเครื่องนะครับ หากเพื่อนๆสนใจสอบถามรายละเอียดจากทางทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ โดยในส่วนแนวเสียงของ Cayin N3 Ultra ผมจะแบ่งเป็น 3 แนวเสียงตามการใช้งานในโหมดต่างๆนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่โหมด Classic Tube โดยในโหมดนี้ครับ เนื้อเบสจะมีมวลนุ่มกระชับ มีจังหวะกำลังดี ลงได้ลึก ฟังแล้วไม่รู้สึกอึดอัด ให้เนื้อเบสที่มีความพอดิบพอดี โดยในด้านเสียงแหลมครับเขาจะมีความเด่น ดึงรายละเอียดออกมาได้อย่างชัดเจน อย่างมีประกาย โดยในส่วนของเสียงร้องครับจะมีความหวานฉ่ำโดยเฉพาะเสียงผู้หญิงจะให้โทนอุ่นใสเป็นธรรมชาติ ในด้านเวทีเสียงมีความกว้าง ให้มิติและระยะที่มีความชัดเจนโอบล้อม สัมผัสได้ถึงบรรยากาศในการฟังเพลงได้อย่างดี และในส่วนของแนวเสียงแบบ Modern Tube จะเป็นแนวเสียงในรูปแบบหลอด ที่จะให้ความกระชับมากขึ้นกว่าแบบคลาสสิก เนื้อเบสมีมวลที่ใหญ่ขึ้น มีความกระชับลงได้ลึก dynamic ของกีตาร์เบสและกลองขับออกมาได้อย่างมีจังหวะลงตัว ฟังเพลงที่มีจังหวะได้อย่างสนุก โดยเสียงแหลมจะสามารถดึงรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆและขับออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมมีความมนลากไปได้ไกล และมีประกายเล็กน้อย ด้านเสียงร้องให้ความคมชัด มีความสมดุล ใสเป็นธรรมชาติออกในโทนอุ่น ด้านเวทีเสียงครับเขาจะมีความกว้าง มีมิติและสัมผัสได้ถึงระยะของชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน และในส่วนของแนวเสียงในรูปแบบของ Solid State เป็นแนวเสียงที่ให้ความสนุกในการฟังเพลง เนื้อเบสมีลูกที่ใหญ่กระชับ ลงได้ลึกคืนตัวไว ฟังเพลงที่มีจังหวะได้อย่างสนุกเลยทีเดียว เสียงแหลมสามารถดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างหมดจด ปลายแหลมมนลากไปได้ไกล แอบมีประกายเล็กน้อย ในด้านเสียงร้องครับเขาจะให้ความชัดเจน ใส โปร่งเป็นธรรมชาติออกในโทนอุ่น เวทีเสียงมีขนาดปานกลาง ให้มิติและระยะของชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน โดยรวมผมรู้สึกว่า Cayin N3 Ultra เป็นเครื่องเล่นเพลงที่ตอบโจทย์เพื่อนๆ ที่ชอบฟังเพลงที่เน้นรายละเอียด และอยากลองสัมผัสแนวเสียงในรูปแบบอนาล็อก ผ่านเครื่องเล่นเพลงที่ใช้หลอดแอมป์ในการขับเสียงทำให้คนฟังเข้าถึงรายละเอียดของเนื้อเสียงได้เป็นอย่างดี ต้องบอกเลยครับว่าเป็นเครื่องเล่นที่มีความสงัดในตัว เพราะทาง Cayin เองได้ทำการออกแบบตัวเครื่อง ให้มีสัญญาณรบกวนในวงจรที่น้อยที่สุด ในราคาค่าตัวเพียงหมื่นกว่าๆแต่ได้เครื่องเล่นเพลงที่มีแอมป์หลอดในตัว แถมยังสามารถเลือกแนวเสียงในการฟังได้ 3 รูปแบบ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องเล่นเพลงที่สุดคุ้มเกินราคา ทั้งในด้านสเปคและคุณภาพเสียง เมื่อเทียบกับเครื่องเล่นเพลงในราคา rate เดียวกัน หากเพื่อนๆสนใจครับ สามารถสอบถามรายละเอียดจากทางเรา Holysai ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับเทปรีวิว Cayin N3 Ultra ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ หรือใครที่ได้ลองฟังแล้วรู้สึกกันยังไงบ้าง แวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ